สวัสดีครับ วิชาดนตรีสากล วันนี้เราจะเรียนเรื่องระดับเสียงของตัวโน้ตชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
สวัสดีครับนักเรียนเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ชมการบรรเลงเปียโนไปแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าเปียโนเนี่ยจะมีระดับเสียงที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำหรือว่าเสียงสั้นเสียงยาวนะครับอย่างนี้เราเรียกว่าระดับของเสียงตัวโน้ตนะครับนักเรียนจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมนักดนตรีเขาถึงสามารถที่จะบรรเลง เป็นเพลงได้ล่ะนี่คือความสามารถของนักดนตรีนะครับนักดนตรีจะต้องมีความสามารถแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีดนตรีสากลด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของระดับเสียงของตัวโน้ต ว่าระดับเสียงของตัวโน้ตเนี่ยมีความสำคัญที่ก่อนอื่นที่เราจะ ไปเล่นเครื่องดนตรีกันเราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับระดับเสียงของตัวโน้ตก่อน ถ้าเรารู้ระดับเสียงของตัวโน้ตเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนต่อไปเราก็ สามารถที่จะไปบรรเลงเพลงเราก็รู้จักตัวโน้ตว่าอันไหนเสียงสูงอันไหนเสียงต่ำนะครับ ดังนั้นความสำคัญในการเรียนในชั่วโมงนี้นะครับก็คือระดับเสียงของตัวโน้ตนะครับเดี๋ยวเราไป เรียนกันเลยนะครับ เชิญครับ
การเรียกชื่อตัวโน้ต การเรียกชื่อตัวโน้ตสากลมีสองแบบ หนึ่ง ระบบโซฟา Sol-fa System ใช้เรียกชื่อตัวโน้ตเรียงลำดับ จากเสียงต่ำไปเสียงสูง ดังนี้ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที การออกเสียงของตัวโน้ต โด เร มี ฟา โซล ลา ที โด การเรียกชื่อตัวโน้ตแบบที่สอง ระบบตัวอักษร Letter System การเรียกชื่อตัวโน้ตเรียงลำดับจากเสียงต่ำ ไปเสียงสูง ดังนี้ ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ลองฟังเสียง ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ลา ระดับเสียงของตัวโน้ต ระดับเสียงของตัวโน้ตมีลักษณะคล้ายกับการขึ้นบันได การขึ้นบันได จะมีลักษณะขั้นแรกจะเสียงต่ำ ขั้นที่สองที่สาม จนถึงขึ้นไปขั้นสูงสุด ดังนั้นระดับเสียงจะมีลักษณะ ตั้งแต่เสียงต่ำจนถึงเสียงสูง การไล่ระดับเสียงจากเสียงต่ำไปเสียงสูง ลองฟังเสียงดูนะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด การไล่ระดับเสียงจากเสียงสูงไปเสียงต่ำ ลองฟังดูครับ โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด นักเรียนได้รู้จักระดับเสียงไปแล้วตั้งเจ็ดเสียง ถ้านักเรียนอยากสามารถที่จะจำระดับเสียงต่างๆได้ นักเรียนต้องฝึกฝนบ่อยๆ ออกเสียงบ่อยๆนะครับ คุณครูมีวิธีที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถที่จะจำ ระดับต่างๆได้ โดยเราใช้สัญญาณมือ สัญญาณมือนี้จะเป็นระบบโคไดนะครับ การเรียนรู้แบบระบบโคไดจะสามารถทำให้นักเรียนจำเสียงของตัวโน้ตได้มากขึ้นยิ่งขึ้น เสียงแรก ก็คือเสียงโด การทำมือ เรายกมือทั้งสองข้าง ในลักษณะกำมือให้อยู่ในระดับเอว ตามรูปนะครับ เสียงเร ให้นักเรียนยกมือทั้งสองข้างในลักษณะปลายนิ้วมือชี้ขึ้น อยู่ระดับสูงกว่าเอวเล็กน้อย ตามรูปนะครับ เสียงมี ให้นักเรียนยกมือสองข้าง ในลักษณะขนานกับพื้น อยู่ในระดับ สูงกว่าเสียงเร เล็กน้อยนะครับ ตามรูป เสียงฟาให้นักเรียนยกมือทั้งสองข้าง ในลักษณะให้นิ้วหัวแม่มือชี้ลงพื้นอยู่ระดับสูงกว่าเสียงมีเล็กน้อยตามรูป เสียงซอล ให้นักเรียนยกมือทั้งสองข้าง ในลักษณะพลิก ฝ่ามือขึ้น ให้หัวแม่มือ ชี้ขึ้นด้านบน หน้ามือเข้าหาตัว อยู่ระดับลิ้นปี่ หลังมือหันออกจากลำตัว ลักษณะนี้เสียงจะสูงกว่าเสียงฟา ขึ้นเล็กน้อยตามรูป เสียงลาให้นักเรียนยกมือสองข้าง ในลักษณะให้เป็นถ้วยคว่ำนิ้วมือแยกออกจากกันเล็กน้อย จะมีระดับเสียงสูงกว่าเสียงซอน ตามรูปนะครับ เสียงทีให้นักเรียนยกมือทั้งสองข้างขึ้นในลักษณะ การชี้นิ้ว นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย และนิ้วโป้ง อยู่ในลักษณะการกำ เสียงจะสูงกว่าเสียงลาขึ้นนะครับตามรูป เสียงโดสูงให้นักเรียนยกมือทั้งสองข้างในลักษณะการกำมือ ให้อยู่ในระดับหน้าอกไม่เกินระดับคางตามรูปนะครับ
ระดับเสียงและสัญญาณมือ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง ระดับเสียงของตัวโน้ตแล้ว และ สัญญาณมือของโคดาย คงจะทำให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของระดับเสียง ได้เป็นอย่างดีนะครับ ระดับเสียงมีความสำคัญและเป็นพื้นฐานในการที่เราจะเรียนวิชาดนตรีสากลนะครับ ในการปฏิบัติและการเล่นเครื่องดนตรีต่างๆ เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของระดับเสียง ซึ่งเป็นพื้นฐาน หวังว่าคลิปหน้าเราจะเข้ามาเรียนกันอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ